นี่ค่ะ สาค่ะ ฝนตกมื้อนี้คันตกอีกก็เต็มเลยล่ะค่ะเด้อ ค่ะ สามีหลายหน่วยค่ะ สามีหกหน่วยไหมค่ะ มีสาอยู่หกหน่วย ว่าสิถมอยู่สามหน่วย จ่งไว้สามหน่วย มันหลายเกิน เออ ไว้ถ้าปลูกในอันที่ทำเกษตรผสมผสานค่ะ เฮ็ดทุกอย่าง นะคะเด้อ วิววิววิว ค่ะค่ะสา นี่ค่ะเบิ่ง สิมีภาพหลายๆให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้สิปลูกตะไคร้ค่ะ แล้วก็สิปลูกพวกอัน บักอื้อ บักแตง บักฟักคือเก่าล่ะค่ะ พวกผักกันจั่งขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สิเก็บแตงไปขายคือเก่าล่ะค่ะ บักแตงมันพอได้ขายอยู่ป่าพู้น เดี๋ยวสิไปถ่ายรูปให้เบิ่ง มีป่าแตงป่าพริกยังบ่ทันถ่ายอีกอยู่ค่ะ หลายค่ะ หลายหม้องอยู่ค่ะ ปลูกในพื้นที่อยู่นี่ มีอยู่ดินอยู่สิบเอ็ดไร่ค่ะ ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ แต่ว่าสาเป็นหกหน่วยมันหลายเกิน หม้องปลูกก็เลยสิย่นหม้องอั่นสาออกแล้วก็สิปลูก หม้องให้ปลูกหลายๆค่ะ มันเดือเนื้อที่มันอยู่ในนี่มันมีสิบเอ็ดไร่ กะว่าสิเฮ็ดให้เต็มหมดเลยค่ะ ตอนนี้มีทั้งมันทั้ง พวกเกษตรนี่ผสมผสานกันหลายอย่างค่ะ เทิงมันเทิงบักพริกเทิงบักแตง เทิงผักต่างๆค่ะ ปลูกไว้ค่ะ หลายๆอย่างค่ะ สิลงเป็นธุรกิจไปเลยค่ะ เกษตรพารวยเด้อค่ะเด้อ จำไว้ค่ะ ขวัญนภาเกษตรพารวยค่ะ พี่น้องคอยติดตามเด้อ มีหลายๆอย่างให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ถ่ายแค่สาสองหน่วยสามหน่วยลงไปนี่ค่ะ นี่ลงไปนี่ค่ะ ลงไปนี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้สาน้อยค่ะ สานี่จะเลี้ยงกบค่ะ สานี่ สานี่จะเลี้ยงกบ สานี่จะเลี้ยงปลา สานั่นก็เลี้ยงปลา สาพุ่นก็เลี้ยงปลา สาพุ่นจั่งสิถมค่ะ มัน มันอันนั้นโพดมันหลายหน่วยค่ะ สาใหญ่ก็สิเลี้ยงปลาคือกันค่ะ สิเอาปลาลงเลี้ยงหลายปีนี้ค่ะ ปีว่างหั้นบ่หลายค่ะ ปลามันยอมมะยำเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกันน่ะ ขึ้นไปทางนี้ค่ะ ค่ะนี่หม้องสิเลี้ยงกบค่ะ ฟืนก็เตรียมไว้แล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย